สวัสดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับ โอเค กลับมาในพบกันใน EP นี้ครับ หลังจากที่วันเด็กได้ผ่านไปนะครับ โอเค อันนี้เป็นคลิปน่าจะเป็น EP พิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแอดมินได้จัดทำได้สร้าง indicator ตัวหนึ่งขึ้นมา ผมมองว่า หลายๆคนอะ ดูง่ายเลยคือแบบคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย หรือแบบมีแค่พื้นฐานหรือมีประสบการณ์อยู่แล้วเนี่ย พอเห็นปุ๊บพวกเนี้ยจะอ๋อแล้วก็ทำตามได้อย่างแน่นอนครับ โอเคเราไปดูกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นระบบสาย correlation อยู่แล้วเรามาดูกันครับ สมมุติว่าเราเลือกมาสักคู่เงินหนึ่ง ผมเลือกคู่ EU นะ นะครับ ทีเนี้ยindicator ตัวนี้นะครับเดี๋ยวหาก่อน หลังจากที่คุณลูกค้าได้ไปแล้วนะครับ ก็ เลือก Golf AT Multi Corelation นะครับ โอเค Input มีตั้งตามนี้นะครับ ก็คือ ให้มันโชว์คู่เงินอะไรบ้างนะครับ ปรับเป็น true false นะครับ true false อะไรพวกนี้ แต่ว่าแอดมินตอนนี้ปรับเป็น true ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วนี้ก็ปรับสีอีกทีหนึ่งนะครับ กดโอเค ปัง คือตอนนี้มันยั้วเยี้ยเหมือนเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งแบบ เราค่อนข้างที่จะมองยาก ทีนี้เรามาคัดกรองดูสัก1 ถึง 2 คู่เงินนะครับ แอดมินเลือกเทรดคู่ EU นะครับ เดี๋ยวให้เหลือแค่2คู่แล้วกัน เอา EU นะครับ กับคู่ GU โอเค นะครับ ที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนที่แอดมินเข้านะครับ ผมจะอยู่ใน range นี้ range ประมาณเมื่อเช้าเลย มันประมาณสัก น่าจะเป็น แท่งประมาณนี้แหละ ครับ เนี่ย ให้ดูง่ายๆหน่อย ครับ ก็คือ อันไหนเล็กมากให้เรา sell อันไหนเล็กน้อยให้เรา buy นะครับ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ range มันน่าจะอยู่ประมาณสัก70ใช่ไหม EU 70 ส่วน GU เนี่ยอยู่ประมาณ50นั่นแหละ ผมเข้าเลยก็คือ ไป sell EU แล้วไป buy GU นะครับ แล้วทีเนี้ย ไอ้เครื่องมือตัวเนี้ย มัน จะวิ่งเข้าหากันนะครับ มันจะมี range เลยบอกตั้งแต่0ถึง100แต่ว่าผมจะทำให้มันดูง่ายก็คือ ประมาณสักโซน 70% เนี่ยก็คือให้เรากด buy นะครับ ส่วนสัก range เนี่ยช่วง 30อะครับให้เรา ช่วง 70เนี่ยให้เรา sell แต่ช่วง range 30เนี่ยให้เรา buy แต่ว่า ช่วงที่แอดมินเข้าอ่ะ มันเกินแค่เส้นเดียวคือเส้นน้ำเงิน ส่วนอีกเส้นแดงอ่ะ ของ GU อ่ะมันอยู่กลางๆแอดมินก็ไม่สนใจอะไรนะครับ ผมก็เข้าเลยตามสูตร ครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้าย ตามหลัก correlation แล้วมันจะต้องวิ่งคานกันเราไปเข้าตอนที่มันห่างกันนี่คือถือว่าเป็นโอกาสทอง มันจะวิ่งเข้าหากันครับฟึบไอตัวล่างวิ่งลง มาข้างล่างนะครับ ไอตัวล่างวิ่งไปข้างบนครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนเนี้ยมันเคยมาชนในตำแหน่งเนี้ยแต่ว่าแอดลืมปิดนะครับแอดลืมปิด มันก็ห่างกันต่อ ทีเนี้ยมันกำลัง ชนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้กำไรละ ตอนนี้กำไรละนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งเลยที่แบบ ไม่ต้องมองอะไรเยอะครับ มองแค่ เส้นไหนมากเส้นไหนน้อย และข้อดีของตัวเนี้ย คือมันสามารถเราเช็คไล่ ย้อนหลังได้ นะครับ เราสามารถดูพฤติกรรมของ2คู่เงินนี้ได้เลยว่ามัน ช่วงจังหวะไหนที่มันวิ่งคานกัน ช่วงที่มันห่างกันเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่มันก็จะวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามมันก็จะมีห่างกันอยู่พักนึงแล้วก็จะกลับมา รักกันเหมือนเดิมบางครั้งก็แยกกันนะครับก็จะประมาณเนี้ยครับ เป็นวัฏจักรของมันไปนะครับ ทีนี้เราก็มีหน้าที่ หา ช่วงที่มันไม่สัมพันธ์กันก็คือ ช่วงที่มันห่างกันนั่นเองอย่างเช่นตอนเนี้ยเห็นไหมครับ GU วิ่งลงล่างสภาพลง GU แซงขึ้นบน แซงแล้วก็ลงล่างต่อช่วงเนี้ยครับ คือเราสามารถเช็คข้อมูลย้อนหลังได้เลย อย่างเช่น จังหวะนี้เราก็เข้าได้นะครับ เนี่ยมันเกินมาตัวล่างตัวเดียวเราเข้าได้เลยส่วนตัวบนให้มันอยู่แรงกลางๆแล้วเราก็ สีแดงให้บายสีน้ำเงินให้เซลล์สุดท้ายก็จะวิ่งเข้าไปหากัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนจังหวะที่ไม่ควรเทรดเลยที่ผมไม่แนะนำเลยอย่าคันมือเด็ดขาดถ้า ไม่อยากขาดทุนนะครับ คือช่วงที่มันอยู่ในแรงกลางๆอย่างเงี้ยทั้งคู่เราไม่ต้องไปยุ่ง เรารอครับรอให้เป็นครับ รอให้เป็นเราก็จะทำกำไรได้ มันจะมีช่วงมันอยู่ครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย มันคานกันอย่างเงี้ยเอ้ยไม่เข้าไม่เข้าเข้าไปก็ ความเสี่ยงสูงครับ เข้าตอนที่เส้นใดเส้นหนึ่งแตะบนหรือแตะล่างนะครับกำแพงบนหรือกำแพงล่างก็ได้ครับ คือเราเล่น2คู่เราก็ จัดเลยครับประมาณนั้น ทีเนี้ย สมมุติว่าเอ้ยผมไม่อยากเล่น2คู่นี้ได้ไหมคือผมไม่ค่อยถูกโฉลกเราก็ เลือกครับ ว่า จะเอาคู่เงินไหนล่ะครับ ลงท้ายด้วย U นะครับจัดมาทุกคู่แล้วนะครับจัดมาทุกคู่แล้ว ทองก็ได้ อยู่ที่เราถนัด ทีนี้ วิธีการใช้งานอีกขั้นตอนหนึ่งนะ เลือก time frame 1ชั่วโมงนะแล้วก็ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ กดโอเคเลย ทีนี้เราก็มาเช็คครับเช็คว่า ตัวไหนเลขมากที่สุด ในกลุ่มนี้นะครับ จากดูตอนนี้มันจะเป็นทอง นะครับทองเยอะที่สุด แล้ว ต่ำที่สุดเนี่ยจะเป็น ทองกับ GU นะ เราก็กำหนดเลย เราจะเลือกแค่2คู่นี้ ที่เหลือเอาเป็น false ให้หมด นะครับทองเก็บไว้ GU เก็บไว้ AU ปรับไม่ต้องไปใช้มัน นะครับ ปรับสีได้นะครับปั๊บ1ชั่วโมง คือตอนเนี้ยมัน ไม่ได้ห่างกันมากครับคือ มันกำลังแบบว่ารักกันอยู่ มันยังไม่ทะเลาะกันนะครับ เราก็รอไปก่อนครับรอให้ ทองหรือ GU เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งไปแตะ70นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่แรงกลางๆคือ50ก็ได้แต่ถ้าเจอจังหวะที่แบบ70 30เนี่ย จัดเลยครับอย่าให้ช้า คือตอนนี้เรายังเข้าไม่ได้เราก็รอไปก่อนครับ แต่ว่าคู่ที่ผมเข้าไปเมื่อเช้าเนี่ย จังหวะมันสวยครับผมก็เลยรีบเข้า แล้วมันก็กำไร ครับก็จะประมาณเนี้ยครับอยู่ที่ว่าท่านพอใจกำไรเท่าไหร่ท่านก็ ปิดเลยนะครับประมาณนั้นใช้งานไม่ยากครับเราดูข้อมูลย้อนหลังได้ เราเลือกคู่เงินได้ว่า เราจะเอาคู่เงินอะไรนะครับ ซึ่งผมมองว่ามีประโยชน์สำหรับมือใหม่ มือเก่าหรือมือเก่าก็ตามที่เราอยู่ในตลาด Forex ครับมีประโยชน์บอกเลย เราจะเห็นช่วงที่มัน กำลังเล่นแง่กันเฮ้ยมันคานกันจริงหรือเปล่าหรือมันห่างกันจริงหรือเปล่าหรือมันห่างกันแล้วมันจะห่างขึ้นมาอีกไหมอะไรเงี้ยคือเราสามารถเช็คพฤติกรรมย้อนหลังได้เลยครับ ซึ่ง มีประโยชน์สุดๆครับแล้วก็ที่สำคัญ indicator ตัวนี้นะครับมัน สเกลไม่เพี้ยนนะครับบอกเลยว่าสเกลไม่เพี้ยน เราแค่ใจเย็น ดูกราฟนิดหน่อยก็ได้หรือไม่ต้องดูก็ได้ นะครับดูแค่เส้นก็ได้อ่ะผมปิดเลย ก็ยังได้ ดูแค่นี้เพียงพอแล้วเราจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับ เนี่ยแหละครับวิธีการสำหรับหรือว่าเป็นแม่บ้านก็ได้ที่แบบเฮ้ย ฉันเพิ่งเข้าตลาดมาจะหาเครื่องมือดีๆสักตัวหนึ่งที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนแล้วก็ เราวิเคราะห์เองได้ด้วย ตัวนี้ครับตอบโจทย์ แล้วก็ตัวนี้สามารถต่อยอดเป็น EA ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้แอดมินยังไม่ทำเป็น EA คือทำให้แค่เครื่องมือน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวในอนาคต จะมีคู่เงินที่เพิ่มขึ้นนอกจาก 4-5 ตัวนี้นะครับตอนนี้กี่ตัวละ1 2 3 4 5นะครับตอนนี้มีทองเข้ามาแล้วเป็น5ครับ ก็จะมี6 7 8ตามเวอร์ชั่นต่อไปรอติดตามครับสำหรับลูกค้าที่สนใจตัวนี้สามารถที่จะเข้ามา inbox ก็ได้นะครับส่วนกำไรตรงเนี้ย เดี๋ยวแอดมินปิดไปก่อนพอใจอะเดี๋ยวค่อยว่ากันรอบใหม่ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ